สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมาทำวิดีโอที่พูดถึง skincare แล้วก็พูดถึงเรื่องหน้าใสนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องหน้าใสกันก่อนนะคะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเมย์นะที่ทำให้หน้าใสหรือแบบหน้าไม่เป็นสิวได้เนี่ยก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะเมย์หมายถึงขั้นตอนตั้งแต่การใช้ cleansing เช็ดเครื่องสำอางเช็ดกันแดดเช็ดแป้งออกคือแบบไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าหรือแบบทาแค่กันแดดกับแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องแบบใช้ cleansing ในการเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะเพราะว่าโฟมล้างหน้าทั่วไปหรือแบบโฟมล้างหน้าส่วนใหญ่อะไม่ได้สามารถล้างพวก makeup บางอย่างออกได้หมดเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ cleansing เช็ดออกก่อนนะคะคือ cleansing เนี่ยจะมีทั้งแบบน้ำนมแบบ oil แบบน้ำแบบครีมหรืออะไรเงี้ยคือมีหลายแบบมากให้เลือกใช้นะคะแต่ถ้าให้เมย์แนะนำนี่นะคะเมย์ก็จะแนะนำ cleansing แบบน้ำแบบนี้นะคะก็จะมียี่ห้อ Bioderma นะคะกับ Bifesta ตัวนี้ก็จะแพงหน่อยนะคะแต่ว่าคุณภาพเขาก็ดีจริงๆคือมันก็สำหรับคนแพ้ง่ายหรืออะไรเงี้ยคือมันก็ปลอดภัยมันก็โอเคอะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะเป็น Bifesta ซึ่งตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเมย์ก็ซื้อมาตุนแต่ก่อนเมย์ก็ใช้แบบอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ cleansing ตัวอื่นที่เมย์ใช้นะคะอันนี้นะคะเป็นแบบ oil ที่พอโดนน้ำแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำนมนี้ของ Hada Labo นะแล้วก็ เช็ดรอบดวงตาเมย์ใช้ของ L'Oreal นะคะแล้วก็ของ Botanic สลับไปสลับมานะถ้าเราเช็ดพวกกันแดดหรือ makeup ต่างๆหลุดออกหมดแล้วเนี่ยเมย์จะบอกว่าขั้นตอนถัดไปที่ใช้โฟมล้างหน้าเนี่ยสำหรับเมย์นะแทบจะไม่สำคัญอะไรเลยเพราะว่าเมย์ใช้แบบสลับยี่ห้อเยอะมากเมย์เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยถ้าถามยี่ห้อที่เมย์เคย Review ไว้แบบตั้งนานมาแล้วแล้วก็ใช้ชัวร์ๆเนี่ยก็จะเป็น Acne Aid นะคะแล้วก็พวก Smooth E อ่ะทั้งแบบสีหลอดเขียวหลอดขาวอะไรอย่างเงี้ยของ Smooth E เมย์ก็ใช้มาตั้งแต่แบบสมัยยังวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดถึงโฟมล้างหน้าคือเมย์เปลี่ยนบ่อยมากก็เลยไม่ได้มีอันไหนตายตัวนะคะอย่างก่อนหน้าเมย์ก็ใช้ของฮาดะพอหมดไปแล้วเนี่ยตอนนี้เมย์ใช้ของ La Roche-Posay อยู่นะคะแล้วก็ ของคิวลอนบ้างกับแปรงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ คือเมย์ใช้สลับไปเรื่อยๆเมย์ก็เลยโฟมล้างหน้านี่ก็คือหาตามที่ใช้แล้วชอบแล้วโอเคกันเลยนะคะเพราะว่าขอแค่ขั้นตอนการเช็ด cleansing เราอะสะอาดชัวร์ๆแล้วก็พอนะใครที่อยากหน้าใสแล้วก็อยากแบบว่าผิวดีเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดหน้าที่สะอาดจริงๆนะคะต่อไปจะมาดูพวกครีมบำรุงที่หลายคนอยากรู้กันมากตอนนี้ที่เมย์ใช้อยู่อะเมย์จะใช้พวกเซตของรีสกินอยู่นะคะนี่นะคะก็จะเป็นพวกเติมน้ำให้ผิวเป็นเกี่ยวกับผิวแห้งผิวขาดความชุ่มชื้นนะจะเป็นพวกเติมน้ำให้ผิวนะก็จะตอนนี้มีใช้ของ Physiogel ร่วมด้วยนะคะลืมบอกไปนะว่าผิวเมย์เป็นผิวแห้งนะคะคราวนี้มาพูดถึงอ่า skincare ตรงนี้ที่เมย์ใช้ไปนะคะของรีสกินคือถามว่ามันโอเคมันก็โอเคมันเป็นพวกเติมน้ำให้ผิวแบบปรับสมดุลผิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมย์ก็ไม่ได้แบบกรี๊ดถึงขั้นต้องแบบมาบอกต่ออย่างที่บอกไปแต่มีตัวหนึ่งที่เมย์จะแนะนำตลอดเลยถ้าคนเคยถามเมย์จะรู้ว่าเมย์จะแนะนำเซรั่มวิตามินซีของ Oriental Princess นะคะเป็นตัว Skin Boosting Serum ตัวนี้เป็นตัวที่เมย์แนะนำมาตลอดเพราะว่าเป็นเป็น skincare ชิ้นแรกๆที่เมย์ใช้แล้วเมย์ใช้ตลอดมาติดกันประมาณอ๋อสามสี่ปีอ่ะก็ตัวนั้นเนี่ยมันจะช่วยปรับเรื่องหน้าขาวกระจ่างใสมันเป็นวิตามินซีอ่ะมันก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็น่าจะสว่างใสขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นขาวมากเลยนะแต่เมย์ใช้ระยะยาวไงเมย์ใช้นานมันก็เห็นผลอยู่นะคะหน้าก็ขาวใสอยู่เหมือนกันแล้วก็สำหรับใครที่อยากผิวขาวหรือแบบว่า ไปตากแดดมาผิวหมองคล้ำหรือแบบผิวคล้ำแล้วอยากผิวกระจ่างใส เมย์จะแนะนำอ๋อมะขามเปียกนะคะ คือมันจะมีเป็นกระปุกอะมะขามพะเยาน่าจะรู้จักกัน คือตัวนั้นเมย์ก็เคยใช้แล้วก็ชอบนะ คือมันเป็นเหมือนกรดจากธรรมชาตินะที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้มันแบบสว่างใสกระจ่างใสขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็ลองใช้พวกอะไรที่มันเป็นสมุนไพรบ้านๆเนี่ยมาลองผสมพอกหน้าดูอะไรดูนะคะนานๆทีทำมันน่าจะช่วยให้ผิวเราอะดีขึ้นนะ เพราะว่าเมย์ใช้เมย์ก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนถ้าใครผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นต้องการแบบตัวเติมเต็มอะเมย์จะแนะนำฮาดะลาโบนะคะ ทั้งแบบครีมแบบโลชั่นน้ำหรืออะไรก็ตามก็ไปเลือกใช้อย่างเมย์เนี่ยช่วงที่หน้าแห้งมากๆอะเมย์ใช้แบบครีมของฮาดะลาโบเลยอะคือมันแบบมันชุ่มมากๆอะมันก็โอเคไงแล้วมันก็ปลอดภัยที่มันไม่มีน้ำหอมไม่มีสีไม่มีอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เมย์ก็จะแนะนำตัวนั้นไปนะ ลืมบอกถึง skincare ตัวถัดไปว่าคือตอนนี้รีสกินมันใกล้หมดแล้วนะคะ ตัวถัดไปที่เมย์จะใช้คือจะเป็นของคลินิกที่เป็น Moisture Surge ตัวเติมน้ำให้ผิวตัวนี้นะเมย์ก็คิดว่าจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละคือเมย์ไม่ค่อยชอบทาครีมก่อนนอนเยอะเท่าไหร่นะคะ อีกเรื่องนึงยอดฮิตเลยก็คือเรื่องรอยดำจากสิวรอยแดงจากสิว เรื่องนี้คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเมย์ก็มีรอยดำรอยแดงจากสิวนะ แต่เมย์แทบจะไม่ใช้พวกอ๋อยาแต้มรอยดำหรือแบบพวกอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเมย์จะปล่อยให้มันหายเองอ่ะเมย์ไม่รู้ดิคือเมย์ไม่ค่อยสนใจมันแล้วมันก็จะหายไปเองเมย์ก็ใช้ skincare ทั่วไปคือปกติผิวเรามันก็จะซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้วอะค่ะแล้วมันก็จะค่อยๆผลัดออกไปแล้วแล้วสิวรอยสิวมันก็จะค่อยๆจางอะเพราะฉะนั้นเมย์อยากจะบอกให้ทุกคนใจเย็นแต่ถ้าใครใจร้อนนะก็เมย์จะแนะนำเป็นพวก Scar Gel กับเมเดอร์มาอันนี้เมย์ก็ไปหาข้อมูลมาอีกทีนึงว่าแบบคนส่วนใหญ่อะเขาบอกว่าพวกนี้ดีนะแบบมันเป็นยาแต้มแบบรอยแผลเป็นรอยสิวอะไรเงี้ยพวกนี้มันดีเมย์ก็จะแนะนำอ๋อสองตัวนี้ไปนะคะซึ่งพี่สาวเมย์ก็ซื้อเมเดอร์มามาใช้เมย์ก็ได้แอบลองใช้ด้วยบ้างมันก็โอเคอะมันแบบมันเหมือนมันก็จะผลัดเซลล์ผิวเร็วหน่อยเหมือนมันลอกตรงที่เป็นรอยออกอะไรประมาณนี้แต่ว่าเมย์ก็ใช้ได้ไม่นานอะเมย์ก็ใช้ได้แป๊บเดียวก็ก็ขี้เกียจใช้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ปล่อยให้รอยหายเองโดยปกติเนี่ยรอยเมย์มันจะหายประมาณเดือนกว่ามันก็จะหายแล้วต่อไปเป็นกันแดดที่ใช้นะคะกันแดดเนี่ยจริงๆเมย์ใช้หลักๆอยู่จะเป็นอเนซ่าสีทองตัวนี้นะคะก็เป็นแบบน้ำนมธรรมดาซึ่งถ้าใครคิดว่าแพงหรือว่าหาซื้อยากเนี่ยเมย์ก็แนะนำตามพวกเอ่อวัตสันบูธเนี่ยจะมีพวกของซันเพลย์แล้วก็บิโอเลที่ใช้บ่อยนะอย่างบิโอเลเมย์ชอบสองรุ่นนี้นะคะที่เป็นแบบน้ำแบบว่าเกลี่ยง่ายอะไรอย่างเงี้ยส่วนซันเพลย์เมย์จะชอบใช้ตัวฝาสีชมพูอ่ะคือใช้แล้วมันก็จะหน้าขาวขึ้นนิดนึงแล้วก็แบบแต่งหน้าต่อง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมย์ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะแล้วก็แบบพอได้ใช้ยี่ห้ออื่นก็เลยแบบเอ่อค่อยๆหยุดเลิกใช้ไปแต่จริงๆถ้าถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะคะเพราะว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่า Biore เนี่ยมันจะดีตรงที่มันเบามันสบายแต่ว่ามันมีแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นใครที่แพ้แอลกอฮอล์หรือหน้าแบบบอบบางมากๆเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องระวัง Biore นิดนึงนะคะต่อไปกันแดดเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาดูตัวนะคะคือเมย์บอกเลยว่าเมย์เป็นสาวกวาสลีนตัวจริงเนี่ยคือเมย์ใช้วาสลีนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะคะแล้วมันก็รุ่นสีชมพูรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบใช้แล้วเมย์รู้สึกว่ามันขาวจริงๆอะแต่เมย์ใช้เยอะมากเลยนะแบบใช้ติดต่อมาประมาณแบบ ห้าหก ปีอะไรเงี้ยมันก็ดีอะส่วนสิวเนี่ยเมย์ใช้เลตินเอในการแต้มซึ่งตัวนี้เป็นตัวเออ คือเรติน A เมย์ขอยกยอดไปวิดีโอเก่าที่เคยบอกไว้นะคะ เอาง่ายๆว่าเมย์ใช้เรติน A ในการแต้มสิวทุกชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงยาแต้มสิวคือเมย์จะตอบเรติน A ไป ต่อไปนะคะเป็นเอ่อ option เสริมที่เป็นอะไรที่เมย์ชอบโดยส่วนตัวก็คือพวกสเปรย์น้ำแร่นะคะ พวกสเปรย์น้ำแร่เนี่ยเมย์ชอบฉีดเพราะว่าถ้าหน้าแห้งมันจะแบบมันจะช่วยให้หน้าชุ่มชื้นได้ดีแล้วมันรู้สึกว่าเราได้แบบ refresh ผิวเราให้มันแบบมันมันสดชื่นขึ้นอะเอ้ยไม่รู้ดิมันเป็นเหมือนแบบความรู้สึกส่วนตัวนะว่ามันฉีดสเปรย์แล้วมันรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย โอเค ต่อไปนะจะมาเป็นถึงเรื่องคำถามยิบย่อยนะคะรูขุมขนใหญ่ใช้อะไรดีนะคะ จริงๆเมย์ก็ยังมีปัญหาเรื่องรูขุมขนใหญ่อยู่นะคะ เมย์จะบอกว่ารูขุมขนใหญ่เป็นอะไรที่รักษายากมากนะคะ น้อยมากที่ครีมทั่วไปจะทาแล้วก็แบบรูขุมขนเล็กลงหรืออะไรเงี้ยคือเป็นไปได้ยากมาก เอาจริงๆอาจจะต้องไปเลเซอร์หรือแบบไปเข้าคลินิกหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ เมย์จะแนะนำเป็นให้หลีกเลี่ยงปัจจัยที่มันทำให้รูขุมขนมันใหญ่ขึ้น เช่น ใช้สำลีเช็ดหน้าแรงๆ หรือแบบอ๋อใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีแอลกอฮอล์เยอะๆทำให้รูขุมขนมันขยายใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็จะแนะนำอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ ก็เพราะฉะนั้นเรื่องรูขุมขนใหญ่เมย์ก็เมย์ก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันอะเมย์ก็ยังรูขุมขนใหญ่เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรื่องสิวเซียนก็คือสิวเซียนคือพวกแบบมุมจมูกอะที่ถูไปแล้วมันเป็นแบบเป็นสักๆอะสิวเซียนเนี่ยเมย์ใช้การ scrub นะคะ scrub ออกเอาโดย scrub ที่เมย์ใช้แล้วเมย์ว่ามัน work สุดเนี่ยคือเบกกิ้งโซดาไม่ใช่โซดาไฟนะคะเบกกิ้งโซดานี่เป็นเอ่อส่วนผสมที่ใช้ทำขนมแทนผงฟูได้หรืออะไรสักอย่างนะก็เอามาขัดบริเวณจมูกนะคะ บางครั้งก็ scrub หน้าไปด้วยเลย แต่ว่าทำเบาๆนะคะ ซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะคะ ราคาถูกมากถุงละสิบบาท ก็สิวเซียนเนี่ยสำหรับเมย์นะมันไม่ได้มีทางหายแบบถาวรอะคือหน้าเรายังผลิตไขมันยังผลิตสิวเซียนออกมาเรื่อยๆเมย์ก็จะ scrub เอานะคะแบบเต็มที่ก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง แต่ถ้าขี้เกียจหน่อยนะคะ ก็จะมีแผ่นแปะที่ลอกสิวเซียนอะเมย์ก็ใช้แบบนั้นลอกอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ลอกออกไม่ค่อยหมด มันไม่เท่าเบกกิ้งโซดานะก็เรื่อง scrub ผิวสำคัญเหมือนกันนะคะ เราควรจะ scrub ผิวบ้างเพื่อที่ให้แบบครีมซึมเข้าผิวแบบได้ดีนะคะ บางคนบอกว่าทำไมแต่งหน้าไม่ติดเลยทำไมแบบผิวไม่เนียน ผิวไม่อะไรเงี้ย ลองใช้ scrub ดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสิวหนักๆอยู่เนี่ยก็หลีกเลี่ยง scrub ไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะรบกวนผิวโอเคนะ เวลามีคนมาถามถึง skincare หรือ makeup หรืออะไรอย่างเงี้ย เมย์บอกไว้ก่อนเลยนะว่าส่วนใหญ่อะเมย์จะแนะนำให้ไปดู Review อีกทีนึงเยอะๆ เป็นวิธีส่วนตัวของเมย์เองจริงๆ เวลาเมย์จะใช้อะไรสักอย่าง เวลาอยากได้ข้อมูลอะไรสักอย่าง เมย์จะเริ่มที่ Google ก่อนเลย อยากหา skincare ที่เน้นเรื่องความชุ่มชื้นอย่างเงี้ย เมย์ก็จะ search Google เกี่ยวกับครีมที่ช่วยเกี่ยวกับหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมันจะมีคน Review ไว้เยอะหลายยี่ห้อมากเลยนะ เราก็ดูจากตรงนั้นนะว่าเราแบบ เอ้ย เราน่าจะโอเคกับตัวไหน เราชอบตัวไหน หรือแบบตัวนี้น่าจะเหมาะกับผิวเราที่สุด แล้วเมย์ก็เอาชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอะมาก๊อปวางแล้วก็ search ใน Google ต่อว่า แล้วคนที่ใช้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่เขาเป็นยังไง คือเมย์ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบลองใช้วิธีการหาข้อมูลจาก Google แบบนั้นดูนะคะ แล้วก็ดูคนส่วนใหญ่มา Review เพราะว่าเมย์คนเดียวใช้เนี่ยผลที่ได้มันแค่หนึ่งคนไง แต่พอเราไปดูใน Google อ่ะผลิตภัณฑ์เดียวแล้วคนมา Review เยอะๆอ่ะเมย์ว่ามันแบบมันเป็นประโยชน์กว่า คือเราอ่ะตัดสินใจได้ดีกว่าว่าแบบคนส่วนใหญ่ใช้แล้วเขาเป็นยังไง ก็ลองไปดู Google ต่อกันดูนะคะ แต่ว่าถ้าแชร์ของเมย์นี่แหละก็ของเมย์จะใช้ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้เมย์ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนหน้าใสกันทั่วหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ